สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HoonVision ESG podcast รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตในเรื่องราวเกี่ยวกับ ESG
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เราก็มาหยิบยกเรื่อง ESG กับบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลยพี่เอ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องของ IVL พลาสติกเปลี่ยนโลกจากขวดน้ำสู่อนาคตสีเขียว
โอ้ชื่อน่าสนใจมากเลยน้องเติ้ลมันเป็นยังไงอะคะ
อืม จริงๆก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของ
อืม อืม
IVL
แล้วค่ะ
ขออนุญาตเท้าความในเรื่องเกี่ยวกับการใช้พลาสติกของคนไทยก่อนดีกว่าอ่าดีไหมเพราะจริงๆคนไทยอาจจะไม่รู้นะว่าวันวันหนึ่งเราใช้พลาสติกอะไรกันไปเยอะมากน้อยขนาดไหน
คนไทยอ่าดีมากดีมากดีมากดีดีดี อืม จริงอืม
มีผลสำรวจจากกรมอนามัยโพลฮะบอกว่าข้อมูลเนี่ยพบว่าประชาชนคนไทยเนี่ยนิยมใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วขวดน้ำพลาสติกแล้วก็หลอดพลาสติกเนาะพลาสติกเนาะแล้วก็ปริมาณการใช้พลาสติกส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณสองชิ้นต่อวัน
ค่ะ อืมเฉลี่ยต่อคนเหรอ
ต่อคน
ต่อคนต่อวัน
หนึ่งคนเนี่ยใช้ประมาณสองชิ้นต่อวันเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าพี่ก็ใช้ <laughs> เออพี่พี่วันนี้พี่ก็น่าจะได้ประมาณสามชิ้นแล้วอะเออ
อ่าจริงๆเอาจริงๆบางคนอาจจะมากกว่านั้นด้วยก็เป็นได้เพราะว่าพลาสติกอ่ะมันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ไปแล้วหรือเปล่าถูกไหมพี่เออืมแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยเรื่องการกำจัดขยะของพลาสติกเองเนี่ยก็มีการทำข้อมูลเหมือนกันว่าส่วนใหญ่คนก็เอาไปใช้เอาไปกำจัดด้วยผิดวิธีอย่างเช่นการเอาไปเผาขยะตามหน้าบ้านตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็พูดว่าแนะนำควรจะแนะนำหรือว่าให้ข้อมูลการ
อืม ค่ะ ค่ะอืม อ๋อ อืม กำจัดขยะอย่างถูกต้อง
กำจัด ถูกต้องในเรื่องนี้ด้วยที่เขาเองก็รู้สึกว่าอาจจะต้องมาลุกมาพูดเรื่องนี้มากขึ้นของทางกรมอนามัยโพลที่เขากำลังพูดออกมาเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าพลาสติกที่พบได้มากที่สุดก็คือเป็นผู้ผลิตอะเป็นผู้เอาออกมาใช้มากที่สุดเนี่ยอย่างเช่นร้านสะดวกซื้อ
อ่าแน่นอนแหละเพราะว่าเวลาเราไปซื้อของ
อืม
เวลาซื้อของเยอะๆมันก็ต้อง
ก็ต้องมีให้ถุงมา
เออมันก็ต้องเอาถุงมาใช
มันก็ต้องให้ถุงพลาสติกมาอืม่ ร้านอาหาร
เออ
อ่ะก็ต้องให้แหละถ้าไม่ใช่แค่ถุงแล้วล่ะมีโฟมมีโฟมมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ถ้าถ้ากินถ้ากินไม่หมด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องห่อกลับบ้าน
ก็ต้องเอากลับบ้าน ถูกต้องรวมถึงร้านกาแฟแล้วก็รถพุ่มพวง
อืม
อืมตามต่างจังหวัดหรือตามหมู่บ้าน
อืมอืมก็เออถือว่าทุกร้านค้าแหละ
โอ้ใส่กันง่ายใส่กันชุบฉับชุบฉับเลยล่ะถุงพลาสติกเนาะเขาก็บอกว่าอ่ะก็เป็นเหมือนแบบแหล่งแหล่งหนึ่งที่ที่ใช้พลาสติกเยอะเนาะคนไทยก็ถือว่าใช้พลาสติกเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ อืม
นอกจากนี้เนี่ยทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนาะเขาก็ให้ข้อมูลเมื่อปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพบว่าคนไทยเนี่ยใช้ถุงพลาสติกเฉลี่ย
ว่า อือหือ
สามพัน ใบต่อคนต่อปี
โอ้ต่อปีต่อปีนะคะสามพันใบ
หนึ่งปีเนี่ยเราใช้สามพัน ใบเนี่ยพี่เอ สามพัน ใบเติ้ล สามพัน ใบ
เฉลี่ยสองสองเอ่อต่อวันเนี่ยสองขั้นต่ำเนี่ยคือสอง
ใช่ใช่
อืม
ต่อปีเฉลี่ยก็ สามพัน ใบซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นถุงพลาสติกใช้ใหม่ด้วยนะ
โอ้ แรงมาก
คิดเป็นประมาณ ห้าแสน ตันต่อปีก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็มีประเทศไทยเนี่ยผลิตขยะพลาสติกออกมาเนี่ยราว สองจุดแปดแปด ล้านตัน เยอะมากนะไม่รู้ว่าจะเป็นกี่
เยอะมาก
ขบวนรถกินเป็นกองเป็นภูเขาอ่ะมันต้องเยอะมากแน่ๆแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นพลาสติกที่ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวด้วยนะไม่ได้มีการกลับมานำนำมาใช้ใหม่ไม่มีการรีไซเคิลด้วยอืม
ไม่มีการรีไซเคิลอืม
อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่มีความน่าสนใจ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข้อมูลเหมือนกันว่าพลาสติกหูหิ้วเนี่ยมีคนใช้เนี่ยถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ขวดน้ำพลาสติกเป็นอันดับสอง
อ่า
อ่าเป็นอันดับสองนะคะคืออยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และอันดับสามเป็นหลอดพลาสติก
อืม อืม เออหลอดพลาสติกเนี่ย
แล้วเต่าทะเล
เออเราจะอยู่กันยังไง
อืมแล้วเต่าทะเลจะเป็นยังไงล่ะ
อืม
อืมก็คืออีก สี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ที่คนนิยมใช้กัน
อื
แต่เอาจริงๆอ่ะฟังจากข้อมูลอ่ะ
ม
ดูเหมือนคนไทยเนี่ยก็จะใช้พลาสติกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาพี่เอจำได้ไหมว่าเขาก็มีการรณรงค์ให้ทางร้านสะดวกซื้อ
งดงด
สองสามปีที่ผ่านมาจะทำไม่ผิดเนาะเอองดการใช้ถุงพลาสติกออกมาถ้าไม่จำเป็น
อืม เออแต่มันก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการผลิตถุงพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ที่แบบเป็นถุงพลาสติกรักโลกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ
อืม ออกมาด้วย ใช่ใช่มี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 เห็นอยู่มาบ้างใช่เอาจริงคนไทยเองอ่ะก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรีไซเคิลอยู่บ้างแล้วนะแล้วก็ช่วยลดขยะอยู่บ้างเขาก็บอกว่าถึงร้อยละ
ใช่ อืม
หกสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยรู้ว่าการใช้ถุงพลาสติกเนี่ยเอาไปใช้ในที่ร้านค้ารวมถึงตลาดด้วย
อืม
แล้วก็มีการใช้แก้วภาชนะส่วนตัวแทนการใช้พลาสติกเนี่ยถึง หกสิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
และก็คัดแยกขยะพลาสติกเพื่อนำไปรีไซเคิลถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้ก็ถือว่ามีความรู้ค่อนข้างมากพอสมควรแล้วนะคะ
ใช่ อืม
อืม
ใช่ มีความรู้มากพอสมควรเลยทีเดียว ทีเนี้ยฟังจากเรื่องของการใช้พลาสติกไปแล้ว
ค่ะ
อันดับสองที่น้องได้พูดไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับขวดพลาสติก
อืม
ที่คนไทยนิยมใช้เป็นอันดับสองเลยนะ
ค่ะ
มันก็มีบริษัทหนึ่งที่เขาก็ผลิตขวดพลาสติกถูกถูกต้องไหมคะพี่เอนั่นก็คือบริษัทของ
พลาสติก ใช่ ใช่
IVL
ก็คือ Indorama Venture นั่นเองนะคะ ซึ่ง Indorama Venture เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์ระดับโลกเลยนะคะ ที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน
อืม อืม
และก็ดำเนินธุรกิจไปในหลากหลายประเทศทั่วโลก ก็มีตั้งแต่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแอฟริกา
อืม
ยุโรป และอเมริกา
อืม
ซึ่ง IVL เนี่ยค่ะมีธุรกิจด้วยกัน สาม กลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ
อืม
ที่ครอบคลุมห่วงโซ่การผลิตนะคะทั้งหมดก็คือ หนึ่ง Combine พี อี ที นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้รวมตั้งแต่การผลิตเม็ดพลาสติกค่ะ ที่ใช้ทำขวดน้ำ
อืม
ไปจนถึงการรีไซเคิลขวดพลาสติกและผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์พิเศษต่างๆ
อืม
สอง ค่ะ ไฟเบอร์ ผลิตเส้นใยสำหรับยานยนต์ไลฟ์สไตล์และสุขอนามัย เช่นเบาะรถยนต์ผ้าใยสังเคราะห์และวัสดุที่ผลิตดูแลสุขภาพ
อืม อืม
สาม ค่ะ อินโดเวนยา
อืม
สายนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่ใช้ทำสารลดแรงตึงผิว
อืม อืม
ซึ่งก็จะอยู่ในสบู่แชมพูยาสระผมและอีกมากมายครอบคลุมตั้งแต่ขวดน้ำในมือของเราเนี่ยไปจนถึงเสื้อผ้าที่เราใส่กันเลยทีเดียว
อู้ ก็คือทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างตั้งแต่ปลายน้ำยัน ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำก็คือครบวงจรของอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์
ต้นต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ อืม
ทีนี้ค่ะเขาเขามีภารกิจสำคัญเหมือนกันในการ
อืม
ในด้านของความยั่งยืนหรือ ESG
อืม
ก็คือกับภารกิจธุรกิจยั่งยืนระดับโลกนะคะ
อืม
ซึ่งเขาเนี่ยก็ถูกยกขึ้นมาให้เป็นกลุ่มผู้นำสูงสุด ของโลกเลยนะคะด้านความยั่งยืน
โอ้
การันตีโดยรางวัลมากมาย
อืม
เช่นอันนี้อาทิเช่นนะคะเพราะว่ามากมายเหลือเกินก็คือเขาติดอันดับ
อืม
เอ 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 ใน เซ็ต ESG Ranking สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีที่ผ่านมาเลยล่าสุด
อื ม ได้รางวัลมาเลยอะอืม
ได้รางวัลมาละ แล้วก็ยังได้ เอ็ม เอส ซี ไอ ESG Ranking ระดับ เอ เอ ในอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์
อืม
อันนี้ไม่ใช่แค่ในไทยแต่ระดับโลกเนี่ยเขาก็ได้รางวัลเหมือนกันแต่ก็เดี๋ยว
อืม
แต่ก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเขาได้รางวัลอะไรบ้างก็คือก็น่าก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันนะคะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็การันการันตีนะคะว่าเขาเนี่ยคือกลุ่มผู้นำสูงสุดของโลก
อืม
อืมใช่ แล้วอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ยมีการตั้งเป้ายังไงบ้างในเรื่องของ
อืม
ESG
แน่นอนเพราะว่าอย่างที่ที่น้องได้ยินมาเหมือนกันเนาะว่าทางการตั้งเป้าการลดลดขยะลดอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องที่ทุกบริษัทเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น
อืม ค่ะ ในในเรื่องของ ESG อ่ะทุกบริษัทอ่ะในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยค่ะได้ให้ความสำคัญ
อืม อืม มากมากมากขึ้น
มากขึ้น แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้รณรงค์ในเรื่อง
อืม
เหล่านี้มากขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของโลก
อืม อืมที่อยู่ในอนาคตทีนี้ตัว
ใช่ ใช่
IVL เองก็น่าจะมีเป้าหมายแล้วแหละเพราะว่าตัวเขาเองก็เขาเรียกว่าไงอ่ะก็เป็น
มีเป้าหมาย เขาอยู่ในอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์และและและธุรกิจหลักของเขาสามกลุ่มธุรกิจหลักของเขาอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการใช้พลาสติก <laughs> เช่นขวดพลาสติกเอยเอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เคมีภัณฑ์ อืม พลาสติก อืม
คือเขาเป็นคนที่ผลิต
อืมฉะนั้นเขาก็น่าจะให้ความสำคัญเรื่องนี้แน่นอน
อ่า ใช่ค่ะซึ่งเขามีเป้าหมายในด้านของ ESG เนี่ยชัดเจนมากก็คือหนึ่งนะคะ
อืม
รีไซเคิลรีไซเคิลขวดเพชรนะคะห้าหมื่น
อืม
ล้านขวดต่อปีภายในปีนี้
อืม
ตั้งเป้าละ
ปีหกแปดนี่แหละ
ปีหกแปดนี่แหละรีไซเคิลขวดเพชรเลยห้าหมื่นล้านขวดต่อปีภายในปีนี้และผลิตและเพิ่มเป็น
อืม อืม อืม
หนึ่งแสนล้านขวดต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือคิดเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านตันต่อปี
ราวหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าใช่ไหม
อืม
จาก ห้าหมื่น ปีนี้เป็น หนึ่งแสน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม
นะ
หนึ่งเท่า
ค่ะและ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะเขามีการรีไซเคิลขวดไปแล้วเนี่ยกว่า
อืม
หนึ่งจุดห้า แสนล้านขวด
อืม
ช่วยโลกได้มหาศาล
อืมจริงๆน้องแอบไปดูหน้าเว็บไซต์เขาเขาขึ้นแบบสถิติแบบตลอดเวลาเลยนะว่าใช้แบบไปกี่ขวดแล้วมีการรีไซเคิลกี่ขวดแล้วมันว้าวมาก
เออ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  เฮ้ยแสดงว่าเขาจริงจังมากนะกับการ
ใช่
รีไซเคิล
ใช่เห็นกันแบบตัวเลขจะๆเลยว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อืม อืม นอกจากนี้ค่ะเขายังตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยนะ
อืม
และให้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียวกันด้วย
อืม
แล้วก็รู้หรือไม่
รู้หรือไม่
รู้รู้หรือไม่
<laughs> อ่า
พลาสติกรีไซเคิลเปลี่ยนโลกได้ IVL เป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุด
รู้หรือไม่
อันนี้ไม่รู้เลยเอาจริงๆ
เออ ว้าวมา
อ๋อว้าวสิ
เอ ออืม
บริษัทตลาดทุนไทยนี้สุดยอดจริงอืม
สุดยอดจริงๆ และนี่แหละคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ ที่จะนำขวดเก่าเนี่ยมาใช้ใหม่ ลดขยะ
อืม
ลดคาร์บอน และลดการใช้ทรัพยากรใหม่
อืม อื
ค่ะ
ม
ซึ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ IVL เนี่ยขยายธุรกิจทั่วโลกผ่านการเข้าซื้อกิจการเนี่ยไปมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง
โห
เพื่อสร้างเครือข่ายรีไซเคิลและผลิตแบบครบวงจร
อืม
ตอนนี้นะคะมีโรงงานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งในกว่า
อืม
สามสิบ ประเทศแล้วนะคะ ก็คือครอบคลุมทั้งเอเชีย
อืม
ยุโรป อเมริกา เรียกได้ว่าเป็นฟุตปรินท์ทั่วโลกไปเลย
อืม
อืม
เขาก็ทำเรื่องยิ่งใหญ่มาก
ตรงนี้เป็นเป้า น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของการดำเนินธุรกิจของเขา
ๆอืม ก็คือทยอยลดก๊าซเรือนกระจก
ใช่
ลดขยะเอามารีไซเคิลได้ให้ได้ตามเป้าที่วางเอาไว้อืม
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้อยากจะรู้แล้วว่าทำแบบเนี้ยผลการดำเนินของเขาเนี่ย
อืม
ผลการดำเนินงานของเขาเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง
จริงๆตัวผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยสำหรับหกงวดเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ตัวของ IVL เนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท รายได้ก็คือเยอะนะ
อืม เยอะนะ
สองแสน กว่าล้าน
กับการทำธุรกิจอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์นี้อืม
ค่อนข้างเยอะ อืมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของกำไรสุทธิเนี่ยก็ถือว่ายังขาดทุนอยู่
ค่ะ
เนอะเพราะว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากราคาพลังงานแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบที่ผันผวน
ราคา อืม ผันผวน อืม
ตลอดเวลาแล้วแล้วก็แต่ยังไงก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการจ่ายปันผลเขาก็ยังคงมีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องด้วยนะ
อืม
เรื่องอัตราการปันผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่าดีเลยนะ
สูงมาก
สูงเพราะสูงเลยล่ะทีเดียวถ้าในมองตัวหุ้นของ IVL เองเนี่ยในระยะยาวก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็เขาลงทุนในธุรกิจรีไซเคิล
อื ม
และพลังงานสะอาดทั่วโลกเพื่อรองรับอนาคตไปแล้ว
ไปเยอะ อืม เออ
อืมอันนี้คือในแง่ผลประกอบการ
ก็ถือว่าเขาก้าวก้าวนำ
อืม
ก้าวก้าวไป
ล้ำไปแล้วอ่ะอืม
เลยก้าวไปละก้าวนำไปละหลายคนอืม
อืม ก็มีความน่าสนใจในตัวของหุ้น IVL
ค่ะ
และเรื่องราวของ ESG ของเขาเนอะพี่เอเนาะ
ว้าวมากนะที่ที่พี่พูดไปนี้พี่ก็ยังว้าวอยู่ตลอดเวลานะ
อืม
เออเขาคือผู้นำอันดับหนึ่งจริงๆ
อืม
ของโลก
อืมในในแง่ในแง่ของตัวผู้ผลิตก็มีความน่าสนใจอยากรู้ในแง่ของผู้ใช้
เออ
ถ้าสมมติว่าในวันนี้เราเราเราจะต้องแบบว่า
อืม
ร่วมลดลดลดขยะถ้าเราเริ่มจาก ใกล้ตัวของเรามันจะเริ่มยังไงได้บ้างอะพี่เออืมคิดว่า
ลดขยะเหรอเริ่มละ
อืมพลาสติกหรือขวดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็คือการรีไซเคิล ก็คือนำนำขวดที่ใช้แล้วไปรีไซเคิลใช่
ไปรีไซเคิลให้ให้ให้เป็นให้ถูก
ใช่ให้ถูกวิธีก็คือเขาเขาก็มีอะไรอะแยกแยกขยะอยู่แล้วว่าขวดพลาสติกรีไซเคิล
อืม อืม อ๋อใช่ใช่เห็นอยู่
ตรงนี้หย่อนตรงนี้ได้
อืมมันจะมีพลาสติกรีไซเคิล
ของกทมก็น่าจะเยอะนะคะ
อืมก็คือถ้าเราถ้าเรามีข้อมูลมีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะก็น่าจะดี
อืม ก็อืมมันก็จะช่วยโลก
อืม
ได้มหาศาลอย่างที่ IVL เขาช่วยโลก
อืม ก็ถืออย่างที่อืมอย่างที่น้องบอกไปตอนต้นว่าเอาจริงแล้วตัวขยะพลาสติกอะมันน่าจะแยกออกจากความเป็นมนุษย์ค่อนข้างยากแหละ
อย่างตอนนี้อืม ยากยากค่ะยาก
ยากมากๆแล้วแหละเราคิดว่าเราโจทย์ของเราในอนาคตก็คือการอยู่อย่างไรอืม
อยู่ร่วม เออ
ร่วมอย่างไรให้ให้โลกของเราอะเติบโตไปอย่างยั่งยืน
อืม ค่ะ อืม
อืมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของเรื่อง IVL เนอะบริษัทผลิตพลาสติกในไทยเนอะสู่ผู้นำเคมีภัณฑ์อย่างยั่งยืนในระดับโลก
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความน่าสนใจ
มีความน่าสนใจมาก
มากๆเลยแล้วก็ในครั้งถัดๆไปเราจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับ
ๆอืม
ESG ในบริษัทไหนมาพูดกันต่อก็ต้องติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้รายการ
ค่ะ
HoonVision ESG Podcast น้องเติ้ลและ
พี่เอค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ